แทดำแทดำแทเรแทเรแทดำแทรำแทรำแทเรแทเรแทดำแทเรแทดำดำแทดำแทเรแทเรแทดำเดี๋ยวดูดิเสียงมายังวะ เอาเสียงโลโลโล test test เสียงน่าจะดังได้นะ เอาเสียงโลโลโล test test เสียงน่าจะดังได้นะ โอเคเสียงพี่มาแล้วครับน้องๆมารอบดึก หลังจากปั่นการบ้านกันเสร็จแล้วเราก็น่าจะ มีเวลาทอล์กโชว์สักวันหนึ่งไม่หรอกวันนี้คนแรกเลยว่ะ รอเลยเหรอนี่เป็นสไน หรือเปล่าอ่ะแท็บพี่จังเลยพี่เปิดปุ๊บมาปั๊บเลยนะขอบคุณมากครับ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวพี่เข้าดิสไปเดี๋ยวให้ฉันได้มีเวลาอยู่ ใกล้ๆเธอ ไม่นอนดึกอีกแล้วเหรอเมื่อคืนก็นอนดึกไปแล้วรอบนึงนะ วันนี้ไม่อยากจะนอนดึกอ่ะ วันนี้ก็แค่แบบเห็นแบบเราบอกคนดูว่าเราจะไม่ไลฟ์แล้วแต่ว่าเราไม่สามารถจะหักห้ามใจได้ ต้องสักนิดหน่าวันนี้ขอ70คนได้ปะขอ70คน ขาดคนเดียวไงช่วยแชร์ เห็นมีเมื่อวานมีคุณนั้นเข้ามา คุยด้วยคุณที่ทำช่อง YouTube เผื่อว่าจะได้คุยกันอีกมาพี่เข้า Discord ก่อน ได้ปะเราทำความรู้จัก โอเคพี่จะอัปโหลดงานด้วยเป็นงานของมหาลัย มันเป็นงานของมหาลัยอ่ะแต่พี่ว่าพี่น่าจะอัปโหลดด้วยปั่นกันบ้านต่อยาวๆเลย ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่น่าจะอัปโหลดงานใน YouTube ด้วย เดี๋ยวพี่ขออัปโหลดงานไปหนึ่งคือมันเป็นงานมอเว้ยแต่เขาให้ลง YouTube ไงแล้วพี่ก็แบบตัดแบบลนลานมากรีบๆตัดก่อน แต่ก็เสร็จนะเสร็จถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีหรอกเว้ย <laughs> ฉันรีบฉันขอโทษ แต่พี่น่าจะทำหน้าปกก่อนทำหน้าปกคลิปช่อง YouTube แล้วก็ติดแฮชแท็ก ตื่นเต้นอะกับการมาลงคลิปที่เป็นคลิปชั่วโมงบ้างที่เรานั่งตัดเองอะ ปกติคือพี่จะ Liveสดไงเอ้าตัวโมเดลหาย โมเดล warp ไปแล้วโมเดลวิวโมเดลบินไปไหนก็ไม่รู้แล้ว มา โอ้โหรูปหน้าปกการบ้านเผางานการบ้านเดี๋ยวน่าจะอัพให้ดูด้วยจะได้ให้ทุกคนเห็นกัน สวัสดีครับขอลอกหน่อยอี ไหนล่ะใครเขามาบอกกันกลางไลฟ์เดี๋ยวเรามาแอบส่งกันส่งโพยใต้โต๊ะกัน สวัสดีครับคุณสมายใช่ไหมอ่ะ จะลอกได้ไงเดี๋ยวผมก็อัพลง YouTube แล้วเป็นงานของมหาลัย เปิดอันนั้นเลยก็ได้เปิด private เลยก็ได้ใครจะดูก็ดูกัน ใช่ปะใครทุกคนอยากเห็นกันแน่เลยแล้วผมตัดช็อตได้เผามากเลยผมรีบๆทำอะผมรีบๆมาไลฟ์ผมก็มีงานอื่นด้วย ผมมาคนแรกนะไม่ไม่ไม่ใครมาคนแรกไม่สำคัญพี่ที่ต่างหากที่มาคนแรก ขอบคุณน้องโมบายเคมากเลยตามจริงถ้าน้องไม่ตอบพี่อาจจะไม่นั่นนะเว้ยไม่ได้มานั่งไลฟ์อยู่ไง แต่พอน้องตอบอ๋อเดี๋ยวก็น่าจะมีคนดูสักคนสองคนแหละแล้วก็เลยเข้ามาเอ้าก็มีน้องอยู่ด้วย พี่น่าจะทำหน้าปกไอเนี่ย YouTube ที่เป็นคลิปของพี่ ช่วงนี้มีการบ้านอะไรกันหรือเปล่า หึ พวกนายมีการบ้านอะไรกันหรือเปล่ามานั่งทำกันเป็นเพื่อนๆกันหน่อย เมื่อคืนรู้สึกดีมากเลยมีคนมาถามมาแบบมาปรึกษาไง ได้ทิปนิดนึงได้ทิปนิดนึง ชอบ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 ให้คนมาปรึกษาทั้งที่เราก็แบบไม่ได้บอกเขาถูกไงว่าควรทำแบบได้ทิปนิดนึง
นี่นะ
อ่าเดี๋ยวเราหาปกใน Pinterest ก่อนก็ได้ ใครจะมาขอลอกการบ้านพี่อะ <laughs> พี่ต่างหากล่ะที่นั่นเขาที่ขอลอกการบ้านเขา 3D Printer พี่ทักมาตอนผมเล่น ROV จบแล้วอ๋อใช่ไหม timing ดีมากเลยแล้วน้องก็รีบตอบนะ เล่นอีกป่ะสักตาหนึ่งฮะหรือว่าพอแล้ว น้องบอกพอเถอะพี่ชาย พักพักผมก็เลยตอบกลับใช่ป่ะ Discord มันพี่ไม่ได้โหลดไว้ในมือถือไงพี่โหลดไว้ในคอมเว้ยบางทีพี่ตอบช้า เพราะพี่ไม่ได้ดูหน้าจอ Discord บ่อยไงแล้วพี่ก็ไม่ได้เปิดแจ้งเตือนด้วย <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไม่แจ้งเตือนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่มีใครมาด้วยก็เลยนั่งว่างๆนั่งไลฟ์กันไปเรื่อยๆเอาจริงกลางคืนคนดูน้อยนะเพราะเขาก็น่าจะแบบ time zone ไงคนก็นอนกันหมดแล้วใครจะบ้ามานั่งดูพี่นั่งบ่นอะไรก็ไม่รู้ ลำพึงลำพัน ลำพึงลำพันถึงเธอไง อยากจะบอกว่ารักเธอ คืนนี้ดวงจันทร์สวยดีนะ ใช่ใช่ดวงจันทร์สวยดีมากเลย ขาดอย่างเดียวนะครับก็ขาดหน้าเธอ พี่เอารูปเลยดีวะเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน เดี๋ยวมันไม่เสร็จด้วย พอโม้ไปโม้มาแล้วงานไม่เสร็จนี่ร้องเหมือนเมื่อคืนเหมือนพี่ก็โม้ทั้งคืนเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงานนะ แต่ดีที่แบบพี่เชไม่ได้ให้ดูหน้าจอไงอะพี่ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้น พี่ไม่อยากตื่นเต้นนะพี่กลัวมากเลยพอพี่ไลฟ์หน้าจอแล้วพี่ตื่นเต้น คือไม่ได้ไปทำมานั่งพวกปั้นโมเดลหรอก มาทำงานซะส่วนใหญ่บันทึกรูปภาพเป็นเหรอ ใครเข้ามาก็ฝากทักทายกันได้นะครับ ช่วงนี้พูดคุยได้ มีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับยกเว้นเรื่องตังค์อะเรื่องตังค์ผมก็ไม่มี ผมเองก็ไม่มีตังค์นะครับ จะเล่นเกมด้วยกันปะคนดูบอกเออพี่ว่าอย่าเพิ่งเล่นเกมก่อนเลย มันยังไม่ถึงเวลาที่ใช่อ่ะคนที่ใช่มันไม่ต้องรอเวลาครับผม ใช่ใช่มันก็ใช่เองเอ้ยแต่คืนนี้คนนั่นเยอะนะเขาไลฟ์ YouTube กันเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอฟังเสียงเพลงแป๊บนึง ใช่ใช่มันก็ใช่เองเอ้ยแต่คืนนี้คน มามามา นั่งรอก่อน หลังจากที่เราบอกว่าเราอยากจะ collab กับช่องนู้นช่องนู้นก็ไม่ติดต่อเข้ามาเลย รอฉันรอเธออยู่ น้องสมายนอนหรือยังอ่ะ อยากทำความรู้จัก อยากทำความรู้จักกับน้องสมาย น้องสมายว่าหนูติดตามพี่มานานแล้ว เหมือนคนก่อนแน่เลย คนก่อนบอกติดตามพี่มานานแล้วค่ะ แต่ไม่เคยทักทายเลย อุ้ย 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 เราเจอ อุ้ย อุ้ย เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่า พี่กลัวมากเลย อาจจะเป็นเพื่อนพี่ในสาขา แล้วก็แบบ อุ้ย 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 โจ สวัสดีโจ นายแอบมาทำงานมออย่างนั้นหรือ นายเอาเวลาที่ Liveสดมาทำงานมออย่างนั้นหรือ ใช่ปะ เคยเป็นไหมแบบว่าต้องเบียดเบียนเวลาอย่างอื่นนะ แต่นี่ก็เสร็จแล้วนะเว้ย คลิปที่ตัดต่อกัน เหมือนเมื่อคืนพี่บอกว่าพี่ตัดต่อแล้วพี่ก็ไม่ได้ตัดต่อนะ แล้วพี่ก็นั่งโม้คุยกับเขาอยู่พักหนึ่ง น้องโมบายเคก็น่าจะเห็น เอาจริงน้องก็บอกว่าให้เรียกชื่อผมเปลี่ยนก่อนพี่ชาย แล้วพี่ลืมเว้ยว่าน้องบอกชื่อเล่นพี่ว่าอะไรแล้วพี่ลืมจริงๆ แล้วพี่ก็โอเคจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ความจำสั้นจริงๆเลย เหมือนปลาทองเลยนะ เนี่ยเรียกตามชื่อเนี่ยง่ายๆดี สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับผมไม่นอนกันหรือไง ฮะ ฮะ ไอ้พวกคนโสด ไอ้พวกคนโสดทั้งหลายแหละทำไมไม่นอนกัน เขาว่าคนโสดมักจะนอนดึกเชื่อผมดิ ผมเมื่อคืนที่นอนตีเกือบจะตีหนึ่งนะ เที่ยงคืน ปิดไลฟ์นี่ก็ดึกแล้วนะ ปิดไลฟ์ก็นั่นแหละ เอาจริงผมวันนี้ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ ผมบอกใน Discord แล้วว่าผมจะไม่ไลฟ์ ผมจะไม่ไลฟ์ ผมแบบ กั้นพิมพ์ไป ผมจะไม่ไลฟ์นะครับ ผมอยากจะพักผ่อน แต่เอาจริงอีกสักพักผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งโอเค ตัดคลิปเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ดู ทั้งๆที่ ตอกย้ำจริงๆเลย <laughs> ไม่ได้ตอกย้ำ พี่ขี้ลืมจริงเลย ใช่พี่บอกว่าพี่จำชื่อน้องได้ พี่ก็จำไม่ได้แล้ว เรียกแบบนี้ง่ายดีเว้ย ก็อะไรที่มันคล่องๆก็นั่นแหละผมเรียกตามชื่อไปเลย เหมือนอาจารย์เช็คชื่อไงล่ะ ก็เขาอ่านตามเลขชื่อเลย แต่บางคนก็เขาเรียกผิดไงแบบ ผมชื่อพิวัฒน์พงศ์ก็เรียกมิสเตอร์โจอยู่ <laughs> อาจารย์ต้องแวะผ่านมาเห็นแน่เลย อาจารย์ผมขอโทษที่นินทาอาจารย์ครับ เอาจริงถ้าการบ้านเราเสร็จเราจะทำอะไรก็ได้ ฟรีสไตล์ โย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  โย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  อยากไปรถเต้นมากเลยตอนนี้ การบ้านที่ไม่เสร็จที เอาปกอะไรดีวะ ปก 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 พี่กลัวเรื่องลิขสิทธิ์ไง พี่ไปดูดคลิปมา ไอพี่ไปดูดปกมาจาก ไปดูดปกมาจาก YouTube ไหม เออ จากอินเทอร์เน็ตใช่ไหม เออ ใช่ใช่ แล้วกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เอามาทำปก YouTube แบบนี้ น่าสงสารนะโจ ปกคลิปก็ไม่วาดเอง ทำเท่าที่ทำได้แล้วครับน้อง นี่คือทำเท่าที่ทำได้นะเว้ย ในฐานะลูกผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีเวลาว่าง แต่ไม่ทำอะไรเลย เหมือนน้องใช่ไหมล่ะ น้องโมบายเคก็เล่นเกม แรงไหนล่ะ รู้ปะ ROV เขามีถึงแรงไหนกันแล้ว พี่ไม่ได้เล่นนานแล้วพี่ไม่รู้เลยอะ พี่เคยขึ้นไปถึงแค่ใดอะแค่ใดจริงๆแค่ใดแค่ตอนที่พี่ติดเกมไงแล้วพี่ก็เลิกยาวเลยคันนี้ ตอนนี้ก็จะว่าจะเลิกกินชีแล้วเพราะรู้สึกว่าไม่ไหวอะแบบ มันในเรื่องเยอะไงแล้วพี่เป็นคนที่ชอบ ตีดันลงดันตีมอนมากกว่าตีดันลงมอน ลงมอนตีดันเออแบบนั้นแหละครับ อะไรก็ได้ที่เล่นแล้วแบบมันนั่นนะที่เราชอบไง มันเป็นแนวเนื้อเรื่องเกินไปก็เลยไม่ค่อยได้ชอบด้วย แต่พี่ก็ชอบเกมที่มันต้องสะสมพวก skill นะผมไม่ลง rank เออชิวๆดีถ้าแบบนั้นก็ชิวๆเล่นได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อไง บางทีพอเล่นกับเพื่อนแล้วแบบเพื่อนหัวร้อน ทำไมไม่เข้าไปตีมันล่ะ ทำไมไม่เข้าไปล่ะพุ่มหญ้านั้น พี่เคยเล่นแรดอยู่พักหนึ่งในเกม ROV พี่ชอบมาเลยแรดไอหนุ่มหมัดไฟ พี่ซื้อมันไหมหรือพี่ไปเติมเงินพี่ไม่รู้แล้ว จำได้ว่าช่วงนั้นเห่อแรดมากเลยแล้วก็แพนด้า แพนด้าโปโป จำได้ว่าอาโปนั้นพี่แบบเปิดคนแรกเลยตั้งแต่มันลงแบบตัวละครแรกๆของเกมเลย แล้วพี่ก็ไปซื้อมันมาแล้วพี่ก็เล่นได้ไม่กี่ทานแล้วพี่ก็เพิ่งรู้ว่าโอ้โหมันโคตรกากเลยคือมันก็โหดนะเว้ยที่แบบ อ่า ulti กระโดดทับตัวแล้วก็กดแล้วกดตีธรรมดาไหมแล้วมันก็หมุนแล้วก็โอมิอาร์มผลจากโอมิอาร์มทับซ้อนอีกทีนึงโอ้โหโอ้โห แรงมากแรงจริงๆเลย แรงแบบวัวตายควายล้มเลยนะ พี่จะทำไงดีวะเผางานการบ้านเปลี่ยนเป็นเครื่องปริ้น 3D อะ <laughs> เปลี่ยนดื้อๆขนาดนี้เลยวะ นี่ชื่อคลิปพี่เปลี่ยนง่ายมากไอชื่อปกพี่เปลี่ยนง่ายมากพี่เปลี่ยนแค่ตัวอักษรนะ โคตรจะขี้เกียจเลยลงแรงมักจะมี คน1 ถึง 3คนที่เปรี้ยวตีนใช่ไหมพี่เองก็เปรี้ยวเพราะพี่ชอบเล่น carry มากเลยอะ คือพี่เอาตัวตีใกล้เว้ยไปเป็น carry สมัยนั้นเขาฮิตกันมากเลยอะเอาตัวตีใกล้ไปเป็น carry กัน น้องไม่พี่ไม่รู้ว่าน้องทันหรือเปล่าตอนที่กิลดอร์มันแทงป้อมได้แบบกิลดอร์ตีป้อมแล้วแบบเข้าเป็นหมื่นเลย โคตรแรงอะเข้าเป็นพันสองพันเลย แบบตีตีนี่คือเลือดเลือดเลือดไม่ลดเลยอะป้อมตีก็ไม่เข้าเลย รู้สึกจะซีซั่นห้าซีซั่นหกได้มั้งเออช่วงนั้นมันจะมีพวก meta อยู่ เช่นแบบซีซั่นนี้ไอตัว meta นี้โหนะเฮ้ยตัวนั้นโหนะเว้ย เอาจริงๆก็นั่นแหละครับผมเกมไหนมันก็มีหมดแหละพวกตัว meta มัน ตั้งชื่อว่า 3D ปิ้น 3D 3D ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยต้องมาทำอะไรที่มันฝืนความรู้สึก ทั้งๆที่ฉันก็ไม่อยากจะทำอะไรเลยและอยากจะเล่นกูดกูดักกับทุกๆคน เอาจริงๆ เอาจริงๆเพื่อนก็ชวนเล่นกูดกูดักและไม่เคยบอกมันเลยว่าอยาก <laughs> ว่าเล่น มันชวนแทบตายก็ไม่เล่นกับมันง่ายเลย แต่พอเราไม่เล่นกับคนดูเอ้ยเราเล่นดีกว่า พอเป็นคนดูแล้วเล่นนะแต่พอเป็นเพื่อนแล้วไม่ก่อนเดี๋ยวขอพักก่อนเพื่อน การบ้านก็ไม่เสร็จที เออมีวิชาอังกฤษด้วยนี่หว่าเดี๋ยวทำอังกฤษก่อนดีกว่า ทำไมมันไม่กดตัวดีว่า3มัน <laughs> มันดูเป็น30อะอาโจเดี๋ยวเราผมเปลี่ยนฟอนต์อักษรแป๊บ ฟอนต์อักษรมันมีผลกับการอ่านนะเว้ยพี่เขียนผิด เป็น 3D แล้วก็ เหมือน 3D เว้ยมันกลายเป็น30แทนอะเนาะเหมือนเลข 3D มันกลายเป็น30แทน <laughs> พูดทาอะไรกันนี่ ไฟล์เด็กแชงเหรอไฟล์เด็กแชงเอ้ยไฟล์เด็กแชงนี่สวยเลยใช่ปะไฟล์เด็กแชงก็สวย ผมใช้เทลลงแรงเวลากด skill หนึ่งมันล่อป้อมดีอ๋อมันหลอยป้อมดีใช่ไหมพี่รู้สึกว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อไวโอเลตไหม มันมีไวโอเลตมียอนพวกนี้แหละ พี่ชอบเล่นยอนมากเลยน้องพี่ชอบให้คนด่าพี่มากเลยพี่ชอบกดยอนไปแล้วก็ไปตีกับเพื่อน <laughs> แล้วก็ให้คือกดยอนเว้ยแล้วก็ใส่ ฟอสเคปไหมที่มันเกาะฟ้าฟ้าที่พอตีแล้วมันจะ slow ที่พื้นอะเออแบบนั้นโคตรชอบเลยพี่ คือใส่ของพวกสายฟ้าไอ้พวกสีฟ้าฟ้า พวกของแช่แข็งของ slow โคตรมันเลย เพื่อนนี่เดินไม่ออกกันเลยนะแล้วพี่ด้วยอะแล้วพี่ก็ตายยากด้วย แล้วฝ่ายตรงข้ามก็จะบอกว่า what เหมือนมันมีแท้งสองตัวลองกดยอนมา กดยอนมาเพื่อทำเป็นแท้ง แท้งชีวภาพเลยนะเว้ยยิงไปยิงมา damage ไม่เข้านะแต่เพื่อนตีเราเข้าแล้ว อันนี้มันเป็น 3D printer เหรอ Ctrl C Ctrl V โอ้โหว่าแล้วพอเราไม่บอกคนดูแล้วคนดูจะมาทีละจึงหนึ่ง คุณดูกำลังซดเส้นมาม่าอยู่เนี่ยเลย โอ้คุณสลามก็ไลฟ์ด้วยอ่ะ คุณเมื่อวานเขาไลฟ์หรือเปล่าวะคุณนั้น เห็นเมื่อวานเขามาขอคำแนะนำเราแล้วเราอยากจะ live collab กับเขามากเลยอะ เราอยากจะทำความรู้จักกัน 3D printer อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนฟอนต์แบบ ตัวอย่างพี่ทำในเนี่ยใน Photoshop แล้วพี่ไม่เก่ง Photoshop ไม่เก่งเชี่ยอะไรเลยไม่เก่งอะไรสักอย่างหนึ่ง ด็อกเชงอ่ะดอท ดุสดุสมันอ่านว่าดุสไม่โจ ดุสเชงดุสเชงดุสเชงแล้วก็กด เฮ้ยได้แล้ว แกนะปลุกอันเดียวทำเป็นแทบตาย เล่น carry ไม่ตามหลังแทง ไม่เล่น carry แต่ว่าไม่ตามหลังแทงเหรอ นำหน้าแล้วไปแจกเขาว่านำหน้าที่ไหนเขาเรียกว่าล่อเป้า เฮ้ยใช่ใช่เขาเรียกว่าล่อเป้าเว้ยนายไม่เข้าใจอ่ะหัวใจคนเล่น นายไม่เข้าใจอ่ะจิตใจคนเล่น carry เอ้ยอยากจะไปเปิดโลกกว้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อะไรอยู่ในพุ่มมันละเดินเข้าไปสลิมปลาหอกมาเคยเล่นปะสลิมที่เป็นกระต่ายที่มันกระโดดได้แล้วมันปาหอกมาโคตรเชี่ยเลย พี่เหมือนจะล่ำให้ ฉันมอบตัวแล้วก็ได้JPEG แป๊บหนึ่งแล้วก็ โอเคเสร็จแล้ว โอเคเสร็จอันนี้อันไหนต่อวะอ่ะอัพถึงเวลาอัพโหลดหน้าปกขึ้นแล้ว หน้าปกคลิป เป็นคลิปที่พี่ตัดได้เร็วมากเพราะพี่ขี้เกียจแล้ว ต้องรีบๆทำรีบๆหนีรีบๆไป ว่าจะไลฟ์เล่นเกม Among Us อ่ะ Among Us เกมที่ ดีที่สุด เกมที่สร้างมิตรภาพไง มิตรภาพเราสมานฉันท์เพิ่มมากขึ้นเลย มันมีคู่รักด้วยไง ไอ้โหมดนั้นเออที่ว่าน้องเล่นกันอ่ะมันมีแบบเป็นคู่รักไงพอว่าเฮ้ยเป็ดตัวไหนตายสักตัวหนึ่งเอ้ยห่านไม่เออห่านตัวไหนตายสักตัวหนึ่งอ่ะและอีกตัวที่เป็นคู่รักกันดวงก็คือมันจะดวงซวยด้วยไงเพราะมันเป็นด้ายแดงที่ผูกพันกันไว้แล้วมันก็ตายไปพร้อมๆกัน ม้ากับลิงน่ากลัวสุดหลอยตอนไหนก็ได้ม้าเหรอม้าตัวไหนวะ ม้าอ๋ออ๋ออ๋อพี่จำได้ที่มันเป็นอมตะใช่ไหมม้าส่วนลิงอะนะโหไอ้ลิงก็ไม่ต้องห่วงน้องมันทุบทีนึงครีแตกเลย ถามว่าจะกลับไปเล่นไหมก็ไม่หรอกน้องรหัสพี่ไม่รู้ไปไหนแล้ว คงอีกยาวไกล โอ้โห The Movie 55พี่ตั้งชื่อไฟล์ได้โคตรน่ารักเลย5555อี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  เป็นไงล่ะ ควรตั้งแฮชแท็กว่าอะไรวะเดี๋ยวไปดูโค้ดของเขาก่อน ไปดูช่องอื่นมาไว้ว่าเขาทำแบบไหนไงว่าเออว่าคลิปเขาตั้งยังไง VR ไม่ใช่ดิ 3D Printing 3D จะได้อัปโหลดคลิปสักทีนึงจะได้เสร็จสักที 3D Print แล้วก็ไปทำอังกฤษอีก 3D Print P L I P L I Print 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 ไหนวะอ๋ออันนี้นี่หว่า ก็ผิดก็ผิด จะได้ไปทำอังกฤษด้วยไงอังกฤษมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นบล็อกวะ อธิบายสถานการณ์ปัจจุบัน let's go เริ่ม สวัสดีด้วยน้องเทน พี่บอกพี่จะไม่อะไรแล้ว <laughs> น้องเชื่อพี่ปะว่าพี่จะไม่อะไรแล้วสวัสดีครับพี่และทุกๆคนด้วย วันนี้ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตาตรงไหนละโจ ว่าจะไม่เล่นเกมอ่ะต้องรีบปั่นงานก่อนแล้ว หาเจ้าสาวให้พี่โจเดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผู้นายจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ไม่ได้ต้องการเจ้าสาวพี่ต้องการเจ้าบ่าว พี่ต้องการเจ้าบ่าวได้ปะขอ <laughs> พี่ขอเจ้าบ่าวแทนมาเร็วเอาเจ้าบ่าวมาให้ฉันเร็วๆพวกเธอ เอาเห็นตัวละครพี่ปะได้ได้ เอาเห็นแล้วนี่หว่าน้องก็น่าจะเห็นกันแล้ว ใครเขาบ้าจะมองเจ้าสาวกันเขามองแต่เจ้าบ่าวทั้งนั้นแหละ น้องเทนเสร็จแล้วเหรอไปกินนมมาเสร็จแล้วใช่ปะเห็นน้องเทนถ่ายรูปนมให้ดูอยู่ น้องเทนไปกินนมมาน้องกินไอ้น้องเทนไปกินคาเฟ่นมมา เดี๋ยวพี่จะไปด้วยน้องเทนนายกับฉันก็รู้ๆกันอยู่ ไม่ได้ไปไหนเลยอะพี่ตัดผมก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะเว้ย หน้านั่นมากเลยอะหน้า น่าสงสารมากเลย พี่มันมีรถส่วนตัวไงเหมือนน้องน้องมีรถส่วนตัวกันใช่ป่ะแล้วคันนี้ก็จะไปง่ายๆ jonat VTuber JON ทำความเข้าใจเหรอ ทำความ เข้าใจทำความเข้าใจ เนื้อหาสาระช่องเราก็มีว่ะ เออเอาแฮชแท็กนี้ไปตั้งป่ะแฮชแท็กหาเจ้าสาวให้พี่โจ ได้อะ ได้อะน้อง ไม่ได้นะพี่ว่า แฮชแท็กนี้ไม่อยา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 เอาให้เอาแบบแฮชแท็กนี้หายไปเลย ไม่ได้นะแฮชแท็กนี้ เอ้า YouTube หาย อยากจะดูการ์ตูนนะเดี๋ยวน่าจะวิ่งไปแป๊บเดียว หายตัวขมุย 3D Printing เออพี่ว่าไลฟ์3 ทุ่มก็น่าจะดีนะเปลี่ยน ลองเปลี่ยนขยับขยายเวลาบ้าง จะได้แบบนั้นบ้างไง โอ้มีช่องคนหนึงเขาไลฟ์อยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวฉันขอแวบไปดูช่องเขาแป๊บหนึ่ง เขาเล่นเกมเหรอ อ๋อเขาเล่นเกมอยู่นี่หว่า โอ้พี่เห็นเขาไลฟ์คนดูเยอะมากเลยอ่ะ น่าสนใจ คนดู7 คนอ๋อคนดูไม่คราวก่อนเห็นตั้ง20-30 คนเลยว่ะ กลับมาช่องเราโจ take care คนดูช่องเราก่อน ไปนอนกันแล้วแน่เลย หาคน collab คน collab ก็ไม่มีอ่ะเนี่ยอยาก collab กับน้องเทนกับน้องเนี่ยแหละ สนใจ collab กับพี่หรือเปล่า collab หาคนไม่มีแล้วมา collab กับน้องๆแทนเลย รูป PNG อะไรวะ reference PNG เป็นคนที่ทำปกช่องได้เชี่ยมากเพราะศิลปะพี่นี่คือโคตรอ่อนดอย อ่อนดอยเลย ตรวจสอบแล้วก็แชร์สาธารณะ อาจารย์โพสต์ลงในไหนวะ ต้องไปหาลิงก์ที่อาจารย์หาแล้วผมยังไม่ได้เปิดช่องเลย เออเปิดหน้าก่อนเลยก็ได้น้องถ้าไม่เปิดช่อง เอาหน่าช่องมันต้องมีอุปกรณ์พร้อมนิดนึงแหละใครบอกไม่ลงทุนวะพี่ว่าลงทุนเยอะนะ จริงๆการทำช่องพี่ไปซื้อไมค์มาแล้วและก็ยังไม่ได้เถี่ย เงินเฟ้อพุ่ง 5.28% กระทบกับเราบ้างไหม เอาว่าเงินเฟ้อล่ะ ตัวอย่าง 40 ปัจจุบัน 40 เมื่อก่อน 40 ตัวอย่างเมื่อก่อน 40 อ๋อ เห็นข่าวว่ามันเงินเริ่มเฟ้อแล้วอ่ะ เราจะต้องหาแหล่งเก็บเงินใหม่แล้ว ไปลงคริปโตกันทุกคน พี่รับฝากเงิน มาฝากกับพี่ดอกเบี้ย 0% ต่อปี เอาเงินไปลงคริปโตให้หมดหมด และคราวนี้ก็ปิดบัญชีทิ้งไปเลย แล้วก็รออีกปีหนึ่งว่ามันจะรวยป่ะ มันอาจจะรวยขึ้นก็ได้นะเว้ย หรือว่าทำ YouTube ดีจะได้รวยๆ จะได้แบบ มีเงินถุงเงินถังกับเขาเนี่ย จะได้แต่ละคนหาทางไหนกัน 59 เรซินเกา 59 เรซินกัน โอ้ทางไปที่ใกล้ที่สุด <laughs> ไปนั่งอ่านมีมอยู่ ขอโทษด้วยน้องๆ เฮ้ย พรุ่งนี้ไอ้ตู้ไรเดนมันนั่นน่ะ มารีตู้กาชาในเกมกินชินแล้ว ใครจะสุ่มบ้างอ่ะ ใครพร้อมจะแตกไปกับพวกพี่หรือยัง พร้อมจะไปสวรรค์กันหรือยัง พร้อมจะเกลือกันหรือเปล่า ใช่ป่ะขุดบิตคอย แต่ว่าพี่ว่าอย่าเลยน้อง อย่าหาทำในสิ่งที่มันแบบ มันเกินเอื้อมมือเลย พี่โก้เครื่องจะระเบิดก่อน นี่ขนาดนี้เครื่องพี่ก็ค้างจะแย่ ถ้าเครื่องพี่ไปเรียบร้อยพี่ไม่ต้องทำอะไรกินกันเลย มะนาวแพง พาณิชย์แนะให้กิน มะม่วงกับมะขามเปียกแทน What the hell อะไรคือคำแนะนำที่ถูกต้อง เดี๋ยวมันชื่อวิชาอะไรวะ เดี๋ยวอัพงานแป๊บ มันชื่อวิชา AR และ VR เหรอ พี่ลงคลิปใน YouTube ไปหรือยังอะ ลงไปแล้วเหรอ เดี๋ยวไปดูคลิปตัวเองแป๊บ เป็นงานตัดที่โคตรจะเร็วเลย รอดำเนินการ อะไรคือรอดำเนินการวะ คลิปลงไปแล้วนะ มาแล้ว 3D printer เรากำลังดำเนินการกับวิดีโอนี้โปรดกลับมาตรวจสอบภายหลัง มันคืออะไรวะ วิดีโอนี้อยู่ระหว่างการดำเนินงานคุณภาพอาจได้รับการปรับปรุงหลังจากเสร็จสิ้น อ๋อ พี่อัพ น่าจะอัพคุณภาพเยอะเกินมั้ง น่าจะใช่แหละ พี่ว่านะ คุณภาพอาจจะเยอะเกินไป น่าต้องรอดูกันว่ามันจะอัพโหลดขึ้นหรือเปล่า ทุกคนจะได้เห็นกัน และเสียงพี่ลืมปรับด้วย ผมไม่ยอมรับในความเกลือ นายต้องยอมรับสิ พรุ่งนี้ทุกคนจะได้เห็น พี่ไม่มีเพชรจะสุ่มแล้ว พี่ก็เลยไม่มีอะไรจะเสียนอกจากเพื่อนพี่ เดี๋ยวพี่ล่อเพื่อนพี่มาให้บอก เอ้ย เพื่อนเพื่อนมานี่เร็ว มาทำความรู้จักคนดูเราหน่อย เริ่มปวดตาแล้ว เริ่มง่วงนอนแล้ว เรียนออนไลน์แล้วก็อัปโหลดตรงไหนว่างาน เรียนออนไลน์พลาสติก ส่งการส่งงานอาจจะอัพใน YouTube ตั้ง Public หรือไม่ก็ได้ เพราะดูแค่ผมคนเดียว เริ่มทำพรีเซนต์งานเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวข้อง ก่อนเที่ยงคืนเดี๋ยวจะประกาศให้ส่งอีกทีครับ อะไรคือประกาศให้ส่งอีกทีวะ ทั้งๆที่เราก็อัพคลิปไปแล้วครับ อาจารย์ อาจารย์ใจเย็นๆนะครับ อาจารย์ สามารถเปิดวิดีโอหรือภาพเกี่ยวข้องควบคู่ไปด้วยเหรอ การ present ลักษณะเป็นทางการไม่จำเป็นต้องโชว์หน้า เราโชว์หน้าปะวะ สุ่มเมื่อไหร่ได้ทองแล้วก็ได้โมนากับชีชีเยอะเกินไป <laughs> ไหนล่ะพี่มีการันตีแล้วเว้ย ให้พี่ได้อะไรที่พี่ต้องการบ้างดิ ใช่ปะ ตามจริงพี่ก็อยากได้สิ่งในนั่นนะเว้ย ใน <laughs> สิ่งที่พี่อยากจะได้บ้าง อย่าแบบให้พี่เกลือเยอะเลย เอาพี่อัพคลิปไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเครื่องพิมพ์สามมิติ เครื่องพิมพ์สามมิติมีศักยภาพที่จะปฏิวัติการผลิต ทำให้บริษัทและบุคคลทั่วไป สามารถออกแบบและผลิตผลิตภัณฑ์ในรูปแบบใหม่ๆสร้างวัตถุทำงานได้อย่างไร และการเตรียมแท่นพิมพ์ เช่นการสร้างแบบโอ้โหเสียงโคตรดังเลยเสียงใน
เครื่อง
YouTube พี่น่าจะลืมปรับน้องปรับกันเองนะ น่าสงสารและภาพคุณภาพต่ำมากเลยอะ ช่างมันแต่ว่าการบ้านเราเสร็จแล้วเราพอใจกับการบ้าน ฉันพอใจกับการบ้านของฉันแล้ว เสร็จแล้วทุกคนเทการบ้านเรียบร้อยแล้ว จงเกลือจงรักจงหลงฉันจงเกลือด้วยนะ เค็มปิดเลย วันนี้กินข้าวมาแล้วน้องอย่าแบบให้พี่กินอีกทีนึงเลย ไปหาอะไรกินดีไหมวะทำงานเสร็จแล้วมันต้องแบบนี้สิ อาจจะไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวไง พอไลฟ์พอเป็นพิธีพอไลฟ์ทุกๆวันแบบนี้แหละพี่ มันเป็นสไตล์พี่มันเป็นสไตล์พี่ไปแล้วแบบไลฟ์ทุกๆวัน หรือว่าไปเล่นกูดกูดดักดี ไม่อยากเล่นกูดกูดดักล่ะ มีอะไรให้เล่นบ้างวะ อ๋อเขาทำมนุษย์กันอยู่ เดี๋ยววันหลังก็ได้วันหลังน่าจะมาเล่นกัน กูดกูดดักวันก่อนน้องก็เล่นปะน้องโมบายแคร์เล่นอมองครุสอมองครุสไม่ว่างอมองครุส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมีอ๋อออมเบนเดอร์อันนี้ใครวะ อันนี้ใครวะ โอเคครับเดี๋ยวพี่น่าจะ มีธุระอีกแล้ว เอาเน็ตไปหรือเปล่า เดี๋ยวทำไมไลฟ์ค้างวันนี้น่าจะพอแล้ว พี่โจมาไวไปไวอ่ะมา40 นาทีเองแล้วก็หายตัวไปแล้ว เป็นไงบ้าง ไลฟ์เร็วใช่ป่ะปิดเร็วเปิดเร็วด้วย โอเคครับวันนี้น่าจะพอกันเท่านี้ก่อนพี่น่าจะแบบไลฟ์เพื่อความอยากล้วนๆเลยเพื่อสนองตัณหา โอเคครับเดี๋ยวพี่ปิดไลฟ์ก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้มา